เครื่องนี้ลูกค้าแจ้งว่า ไอตัวหมุน ด้านขวานะครับผมบอกว่าหมุนไม่ค่อยไม่ค่อยลื่นนะครับผมตัวเล่นไม่ค่อยขึ้นนะครับผม เดี๋ยวเรามาเทสกันดูนะครับ ลองหมุนดูนะครับ ตัวเล่นเวลาหมุนมาช้าเนาะ มาขึ้นช้าลงช้าครับ มาดูปูนี้นะครับผม ค่านี้โอเคกว่านะครับ ตัวเลขคือว่าอยู่ขีดด้านล่างนั้นครับผม บอกว่าไม่มีไม่มีหม้อนะครับผมเดี๋ยวย้ายหม้อนะครับ ข้างนี้หมูลึกกว่านะครับผม เดี๋ยวเราดูข้างนี้นะครับผม ข้างนี้เวลาหมูมาช้านะครับผม ว่ามันเป็นที่อะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเราแกะเครื่องนะครับ ก่อนที่แกะซอกก็ให้ถอดปลั๊กไฟก่อนนะครับ ก็ย้ายเครื่องมานะครับผม ต่อไปให้แกะนอกครับผมนอกสกรูมันจะมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับผม นี่นะครับ ก็ต้องมีฝาปิดอันนึงนะครับออกฝาปิดเอาก่อน แล้วก็หงายเครื่องนะครับ อ่างัดฝาเครื่อง งับฝาออกมาแล้วก็ให้เรามาสายแพรด้วยนะครับ เอ่อให้ดูสายแพรตัวนี้นะครับ เอาสายออกมาก่อนนะครับผม โอเคนะครับผม ค่อยๆเอาออกมานะครับ แล้วก็ถอดซ็อกเก็ตออกมาเลยนะครับ โอเค ในข้างในก็ มันจะมีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มากมายนะครับผม ส่วนนี้เป็นส่วนที่ดีอยู่นะครับผม เราไม่ต้องไปยุ่งมันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอ่า ตัวหมูนี่ครับผม เรามาดูฝาตัวนี้นะครับ เดี๋ยวถอดน็อตสกรูตัวนี้นะครับผมหนึ่งสองสามสี่นะครับ แล้วก็ให้ถอดไอ้วอลลุ่มนี้ออกนะครับผม โอเค ถอดสกรูออกนะครับ เดี๋ยวผมให้ดาขึ้นนะครับผมดาขึ้นนิดนึงนะฮะ ไม่ขึ้นโอเค จะเป็นปูนี้นะครับผมที่ว่าหมูแล้วไม่ค่อยตัวเลขไม่ค่อยเด่นนะครับผมไม่ขึ้นไม่ลงนะครับผมลงขึ้นลงช้านะครับ ถ้าเป็นเครื่อง Samsung นะครับผมการรับประกันก็คือหนึ่งปีนะครับผมแต่เครื่องนี้อยู่ในประกาศอยู่เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนท่าชุดเลยครับผม เพื่ออายุการใช้งานที่นานขึ้นนะครับผมมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ โอเคแล้วก็ มันจะมีน็อตอยู่ตรงนี้นะผมหนึ่งสองสองตัวนะครับผมถอดออกมานะครับ อ่าโอเค อ่าลักษณะมันจะเป็น ปูวอลวอลลุ่มนะครับผม อาจจะเป็นที่สวิตช์ตัวนี้นะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนช่วงใหม่นะครับเดี๋ยวถอดช็อคเก็ตออกนะครับ โอเค อันนี้คืออะไรตัวใหม่นะครับ อ่าต่อไปให้เราใส่ ใส่คืนเหมือนเดิมนะครับผม ใส่ให้โตนะครับ แล้วก็ยึดน็อตสอดตัวนะครับผม ลูกค้าแจ้งว่า เวลาหมุนวอลลุ่มนะครับผม ตัวเลขมันขึ้นโลช้านะครับ ก็เสียช็อคเก็ตเหมือนเดิมนะครับผม อ่าโอเคเรียบร้อย ต่อไปก็เรามาประกบ ที่ตัวล็อกเหมือนเดิมนะครับ นี่มีข้อรอดอยู่นะครับผม แล้วก็ยึดสกรูเหมือนเดิมนะครับ เวลาใส่ก็ให้ดูด้วยนะครับผมสปรีสปรีพวกนี้ให้อ่า ให้ให้อยู่ให้ตรงกับปูสาผ่านนะครับผมมันจะเป็นปูสาผ่านมากนะครับ ใส่ให้ตรงนะครับผม โอเคนะครับเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบอ่า ข้อมือเดิมครับผมแล้วก็ใส่วอลลุ่มคือเหมือนเดิมนะครับ วอลลุ่มมันจะมีบ่าอยู่นะครับผม ดูที่ตัววอลลุ่มนะครับผมให้ใส่เข้า ให้ตรงกันนะครับ อ่าจะได้ใส่ง่าย ถ้าไม่ตรงจะใส่เข้ายากนะครับผม จะใส่เข้าไม่ได้นะครับ โอเคต่อไปเรามาประกอบกันเลยครับ วิธีใส่ก็ให้เสียบซ็อกเก็ตตัวนี้ก่อนนะครับผมซ็อกเก็ตรีเพย์นะครับ แล้วก็ให้เก็บสายเข้ารอบที่เราถอดเมื่อกี้นี้ครับผมให้เข้าเหมือนเดิมครับ พอได้แล้วก็ ก็ปิด ฝาข้อเลยนะครับผม อ่าโอเคนะครับ ก็เรามายื่นน็อตเหมือนเดิมนะครับ เรามาเทคเครื่องกันนะครับ อ่ะต่อไปก็เรามาเทคเครื่องดูนะครับผม เปิดเครื่องก่อนนะครับ ลองหมุนดูนะครับผมว่ามันหมุนลื่นไหมครับ โอเคนะผมหมุนคลอได้ดีนะครับผม อ่าแล้วก็ฝั่งนี้นะครับ พอหมุนดีขึ้นเยอะเลยครับฝั่งนี้ ย้ายหม้อเราต้มน้ำดูนะครับ ตอนนี้กำลังต้มน้ำนะครับ ตอนนี้น้ำกำลังเดือดครับ โอเคตอนนี้น้ำเดือดเลยครับผม ร้อนจัดเลยครับ อ่าต่อไปเรามาย้ายฝั่งนี้ดูนะครับผมว่า ใช้งานได้ไหมครับผม หลังจากซ่อมเสร็จก็ต้องเทสเครื่องให้ให้เรียบร้อยนะครับ อ่าปิดก่อนนะครับผม ย้ายมาฝั่งนี้นะครับ อ่าเลขอุณหภูมินะครับผม สามารถปรับได้ถึง เก้า พีนะครับผมสูงสุด P นะครับผม ประมาณสิบโมงนะครับ โอเคตอนนี้ก็ตอนนี้ก็ใช้ใช้งานได้ครับ P ร้อนเกินครับผมเอามาสักห้านะครับผม โอเคนะครับ คลิปนี้ขอจบนำเสนอเพียงแค่นี้ครับผม ถ้าใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม สวัสดีครับ